นี่มา อยู่ห่างๆครับ เอาเสียมเก็บไว้ดีๆสิลูก
ตัวนี้
ดูนะ มันเน่าลูก นี่เห็นไหมมันเน่า นี่เห็นไหม มันกินไม่ได้ มันเน่าครับ
น้องแม่ แม่ได้
เวลาจะกินเหรอ
ไม่ชิมดู
ชิมไม่ได้ มันเน่าอย่างวะ เนี่ยเห็นไหมมันมีหนอนด้วยครับ เนี่ยมันมีหนอนด้วยมะ มา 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 อันนี้เล่นมาได้ อันนี้เล่นมาได้ครับ เอาไปทิ้งให้แม่หน่อยแล้ว
เอาทิ้ง
เออ เอาไปทิ้งแล้ว เอาไปทิ้ง
แมง
เออ แมงครับผม
แมง
ใช่ครับผม
แมง
เหม็นสิ
แมง มากินได้
มันกินไม่ได้เนี่ย เนี่ยเห็นไหม มันมีแมงด้วยครับ นะ ลองบิดดู บิดใส่ในถ้วย เอาถ้วยมา นะ ได้เนี่ยครับ
ดิงดิง
เล่นดินว่าซั่น
หนูไปโรงเรียนยัง หนูไปโรงเรียนยังครับ
ไปโรงเรียนยัง ไม่ไป วันนี้คุณครูปิดประตูครับ ว่าซั่น
ไปโรงเรียนเลยเห็นปะ
ไปแล้ว 2-3 วันค่ะ
โอ้
แม่จะต้อง
ครับ บิดได้ ตะตังบิดได้ครับ
แม่ ที่ฉันตัวนี้
เออ บิด แล้วก็อันนี้ช้อนนะครับ บิดได้ไหม โอ้ มีแต่อันแตกๆ ซ้อนก็ได้ เอาป้องกี้มาก็ได้ไป มีแต่อันแตกๆ ครับ ไม่เอาทัพพีอะครับ
เอาทัพพีก็ได้
ใช่